สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang ตะกรุดลูกอมหัวใจโลกธาตุหลวงปู่ใจวัดเสด็จ สุดยอดในธาตุทั้งสี่ ตะกรุดลูกอมหัวใจโลกธาตุพระราชมงคลพุทธาจารย์ หรือหลวงปู่ใจอินทสุวรรณโน หรือหลวงปู่ใจวัดเสด็จ หัวใจโลกธาตุคือชื่อยันอันศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์เหลือล้น ชนกล่าวขานช่วยกันภัยกันคุณไสยมิแผ้วพาน ตะกรุดลูกอมหัวใจโลกธาตุหลวงปู่ใจวัดเสด็จ นับว่าเป็นอันดับต้นๆของตะกรุดเมืองไทยของแท้หายากมาก เพราะส่วนใหญ่จะอยู่กับคนใหญ่คนโตในบ้านเมืองเราทั้งสิ้น ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงปู่ใจท่านถือได้ว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกองค์หนึ่งที่มีความรู้ความสามารถมากมาย และเป็นพระที่มีจริยวัตรปฏิบัติดีเยี่ยมอีกองค์หนึ่ง วัตถุมงคลที่ท่านได้ปลุกเสกเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอาจารย์ใดๆเลย มีเรื่องเล่ากันว่าการที่ได้ศึกษาวิชาหัวใจโลกธาตุนั้น ขั้นแรกผู้ที่เรียนวิชาจะต้องนั่งวิปัสสนากรรมฐาน เพ่งกสิณจนไส้เทียนขาดด้วยพลังจิต ถึงจะได้เรียนวิชาคาถาหัวใจโลกธาตุจากหลวงปู่ยิ้ม สมัยนั้นมีผู้มาศึกษาด้วยกันหลายท่าน แต่มีผู้ผ่านการทดสอบเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น ตะกรุดลูกอมหัวใจโลกธาตุของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนี้สร้างด้วยกันสามเนื้อ ปัจจุบันหาตัวจริงแทบไม่มีแล้ว ตะกรุดลงจานครบตามตำราหัวใจโลกธาตุเรียกว่าคาถาพระเจ้าเดินจงกรมในพระครรภ์มารดา ดังนี้ ยันใบพัด อิฉันโต จิตโต อิฉันโต โลกธาตุมหิ ยันใบพัด อัตตะ ภาเวนัง นาทุยิ วารวีสติ สิทธังอละยันใบพัด ท่านว่าดีทางมหาแคล้วคลาด มหากำบัง ปลุกเสกตามกรรมวิธีร้อยไหม ตามตำราโบราณตรงสูตรขนานแท้ ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้เครื่องรางมากมายหลายชนิด ล้วนมีประสบการณ์ จนเป็นที่ล่ำลือกล่าวขานจนถึงปัจจุบัน อิทธิคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และยังจัดว่าสวยงามและหายาก เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากได้มาครอบครองครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ